สวัสดีครับทุกคน วันนี้ผมจะมาระเบิดกองไม้ที่ผมสะสมมาเป็นระยะเวลานานมากๆแล้วล่ะครับ ถ้าอยากรู้ว่าเป็นอย่างไรเนี่ย รับชมเลยครับ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ด้วยนะครับ เอาล่ะ ตอนนี้ผมขอจัดการเสียงก่อนแป๊บหนึ่งครับ เยี่ยมโอเค เดี๋ยวผมจะขับรถไปซื้อนะครับผม ไปเลยไปเลย กำลังดีฮะ เฮ้ย ปิดคันนี่ว่ะ กลับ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  ลืมตลอดเลยผม อ้าว อะไรเนี่ย ติด ติด สปารถใหม่ดิ ลองดูดิ เอาเฮ้ย ไม่ได้เฉย ต้องเรียนแล้วล่ะ โอ้ หมดแม็กเลยมั้ง แค่ผมดีอ่ะ โอเคได้แล้ว ไปกัน ปิดได้นี่ก่อน โอเค ไปกัน จ่ายตังครับ จ่ายตัง เอาล่ะ ตอนนี้กำลังไปครับ มาถึงแล้ว เอาชน ชน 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 จ่ายตังก่อน เรียบร้อย ไปครับ เอาไว้ข้างๆซะเลย กลัวหาย เฮ้ย สะพานยังไม่ขึ้นวะ ดีดี นานนานเหมือนกันนะ บ้านใครว่าก็สวย สวยจริงยอมอ่ะ ตัดภาพมาที่บ้านผม เละเละสบายใจจัง เละกี่ครั้งก็ยังเละ เล่นมุกจืดอีกแล้ว วางระเบิดครับ จุดพลุสาบานนะ โอเค ยังไงต่อ โอเค เอาล่ะ ตอนนี้พร้อมแล้ว ยังไงต่อวะ มาหาไม้เพิ่มก่อนดีกว่า เก็บไม้เพิ่ม เก็บไม้เพิ่ม โอเค ใช้ได้นะฮะ เอาล่ะ ตอนนี้พร้อมจริงแล้ว เอาเลยเนาะ เอาเลย แกะกล่อง เลย เปิดกล่องละ เปิดกล่องดิ โอเค จุดแล้วนะ จุดแล้ว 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 โอ้ย แหลก แหลก ดู ดู โอ้ ของจริง ของจริง โคตรจะเละ เก็บก่อน ก่อนนะอยาก เก็บก่อน เก็บก่อน เดี๋ยวฟิวหายไปอีก มันไม่เซฟอีก เก็บก่อน เก็บก่อน โอ้ โอ้ย แป๊บนึง โอ้โห โอ้ อะไรกันครับเนี่ย โอ้โห สวยจริง ของจริง ของจริง ไหนดูรถดี รถบิวเลยเมื่อกี้ เฮ้ย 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 อะไรเนี่ย เฮ้ย เฮ้ย โอ้ ขอ รถบิว โอ้ย พอ พอเถอะ